สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ We Are Soldiers กับดิฉันสุชาดานิ่มนวล เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19:45 น.รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ของทุกเหล่าทัพยังคงเกาะติดเรื่องโควิด -19 นะคะ ผู้ป่วยที่ยังเพิ่มสูงขึ้นในหลักพันแต่ละวัน ก็ทำให้มีปัญหาเรื่องเตียงเต็มค่ะ ดังนั้นโรงพยาบาลสนามนะคะ จึงเป็นทางเลือกสำคัญในช่วงเวลานี้ ทางกองทัพบกก็เตรียมพร้อมในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพบกแล้ว วันนี้รองเสนาธิการทหารบกผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกค่ะ ไปตรวจความพร้อมพื้นที่ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพบกกรมการทหารช่างที่จังหวัดราชบุรีค่ะ พลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะรองเสนาธิการทหารบกผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกพร้อมด้วยนายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีและคณะไปตรวจความพร้อมการเตรียมพื้นที่สำหรับจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพบกของกรมการทหารช่างที่โรงพละศึกษา 1 ศูนย์กีฬากรมการทหารช่างค่ายบุรฉัตรจังหวัดราชบุรีโดยมีพลโทสุทินเบญจวิไลกุลเจ้ากรมการทหารช่างนำตรวจเพื่อรองรับการแพร่ระบาดของโควิด -19 และเพื่อเป็นการสนับสนุนรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขอย่างเต็มที่ สำหรับการเตรียมโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ติดเชื้อกองทัพบกนะคะได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงกลาโหมมาตั้งแต่ปี 2563 เพื่อลดภาระงานด้านรักษาพยาบาลของหน่วยงานสาธารณสุขและเป็นการใช้ศักยภาพของกองทัพบกในการดูแลช่วยเหลือประชาชนในวิกฤตโรคระบาดตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกที่ย้ำอยู่เสมอว่ากองทัพบกและกำลังพลจะต้องเสียสละทุ่มเทศักยภาพในทุกด้านควบคู่ไปกับการร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อดูแลประชาชนให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ได้อย่างปลอดภัยและร่วมกันทำให้สังคมไทยกลับมาเข้มแข็งประเทศเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ โรงพยาบาลสนามยังมีในส่วนของกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะได้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับสนับสนุนภารกิจของรัฐบาลและสบคในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 เราไปดูภาพรวมพร้อมกันหน่อยค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวน 90 เตียงปัจจุบันยังไม่มีผู้ป่วยโควิดเข้าใช้บริการรับการรักษาค่ะแต่ก็เตรียมความพร้อมไว้รองรับผู้ป่วยตามที่ทางสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราที่กำกับดูแลควบคุมผู้ป่วยในพื้นที่ก็จะเป็นผู้ประสานมาและพิจารณาเมื่อต้องการใช้นะคะส่วนทางกองทัพบกก็ได้ดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ติดเชื้อตามนโยบายของกระทรวงกลาโหมมาตั้งแต่ปี 2563 โดยใช้สถานที่ในหน่วยทหารและสิ่งอุปกรณ์ที่มีอยู่ดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเตรียมรองรับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อที่อาการไม่หนักในขั้นต้นทั้งหมด 16 แห่งครอบคลุมพื้นที่ 12 จังหวัดรองรับผู้ติดเชื้อได้ 2,556 เตียง ล่าสุดโรงพยาบาลสนามกองทัพบกที่เปิดให้บริการรับผู้ติดเชื้อเข้ามาพักและเป็นโรงพยาบาลที่ใช้บุคลากรทางการแพทย์ของกองทัพบกเข้ามาบริหารจัดการอยู่ที่โรงพยาบาลสนามกองทัพบกเกียรติกายโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ารับผู้ป่วยแล้ว 135 รายค่ะยังรองรับได้อีก 70 รายและโรงพยาบาลสนามกองทัพบกศูนย์การทหารราบโรงพยาบาลค่ายธนรัตน์100 เตียงรับผู้ป่วยแล้ว 47 เตียงคงเหลือ 63 เตียงนอกจากนี้นะคะในสัปดาห์นี้ทางกองทัพบกก็ได้ส่งมอบโรงพยาบาลสนามในพื้นที่กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 1 ให้กับกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาบริหารจัดการและเปิดรับผู้ติดเชื้อต่อไป ไปดูในส่วนของกองทัพเรือค่ะได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม 3 แห่งที่สามารถรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ได้จำนวน 726 เตียงขณะนี้รองรับผู้ป่วยไปแล้ว 438 เตียงคงเหลือเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยได้อีก 288 เตียง ที่ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งเกตแก้วจำนวน 320 เตียงรองรับผู้ป่วยไปแล้ว 295 เตียงคงเหลือเตียงที่รองรับผู้ป่วยได้อีก 25 เตียง ส่วนโรงพยาบาลสนามกองทัพเรือกองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินจำนวน 174 เตียงรองรับผู้ป่วย 143 เตียงคงเหลือที่รอรับผู้ป่วยได้อีก 31 เตียงค่ะ ส่วนโรงพยาบาลสนามกองทัพเรือสนามฝึกกองทัพเรือบ้านจันทเขมจังหวัดจันทบุรีจำนวน 232 เตียงก็ยังคงเตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะตามที่สสจ.ชลบุรีกำกับดูแลควบคุมผู้ป่วยในพื้นที่ภาคตะวันออกก็จะเป็นผู้ประสานมาและพิจารณาใช้ต่อไป ส่วนภาพรวมของโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศค่ะมีอยู่ 2 แห่งใช้รองรับผู้ป่วยโควิด -19 จำนวน 238 เตียงโดยโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศที่โรงเรียนการบินอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมมีจำนวนเตียงรองรับทั้งหมด 120 เตียงปัจจุบันมีผู้ป่วยที่เข้ามาพักรักษาแล้ว 37 เตียงคงเหลืออีก 83 เตียงส่วนโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศดอนเมืองค่ะมีจำนวนเตียงรองรับทั้งหมด 118 เตียงปัจจุบันยังไม่มีผู้ป่วยเข้ามาพักนะคะเนื่องจากว่าจะเปิดให้บริการรับการรักษาได้ในวันที่ 22 เมษายนนี้ค่ะ หลังจากที่ทางมาเลเซียมีความชัดเจนเรื่องการผลักดันแรงงานต่างชาติกลับเข้าประเทศทั้งหมดภายใน 21 เดือนมีนาคมนี้นะคะทำให้ท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะต้องประชุมหารือวางแนวทางสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายตามพื้นที่แนวชายแดนค่ะ พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 4 เป็นประธานประชุมติดตามสถานการณ์และแนวทางการสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่ด่านศุลกากรสะเดาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาหารือและประสานการปฏิบัติเตรียมความพร้อมรองรับคนไทยกลับเข้าประเทศหลังจากที่มาเลเซียขีดเส้นผลักดันชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองโดยผิดกฎหมายต้องเดินทางออกจากประเทศก่อนวันที่ 21 เมษายนนี้เพื่อควบคุมการระบาดของโควิด -19 ในมาเลเซียรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ย้ำการประสานไปยังจังหวัดต่างๆที่อยู่ติดแนวชายแดนมาเลเซียต้องมีมาตรการรับมือเรื่องของสถานที่เพื่อรองรับคนไทยที่เดินทางกลับเข้าประเทศตามแนวชายแดนทั้งที่ถูกกฎหมายและผ่านทางช่องทางธรรมชาติด้วยนอกจากนี้ยังได้สั่งการให้ทุกหน่วยประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานสาธารณสุขปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค ส่วนกำลังเจ้าหน้าที่ป้องกันตามแนวชายแดนก็ต้องเข้มงวดมาตรการดูแลสกัดกั้นการเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติที่ผิดกฎหมายของแรงงานคนไทยค่ะเมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการควอรันทีนทุกคนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อฝากไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาอย่างผู้ที่กำลังจะกลับมาที่ประเทศไทยนะคะให้แจ้งผ่านเข้ามายังเจ้าหน้าที่ก่อนจะได้อำนวยความสะดวกให้ช่วยเหลือให้คำแนะนำแล้วก็พาท่านเข้าสู่กระบวนการคัดกรองโรคตามที่สบคกำหนดเพื่อความปลอดภัยของทุกคนและถ้าหากประชาชนท่านใดพบเห็นผู้ที่แอบลักลอบเข้ามายังหมู่บ้านหรือว่าชุมชนของตนเองโดยไม่ได้มีการผ่านการคัดกรองโรคก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วนทันทีค่ะ
ซุ่มเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ถ้าชั้นในเข้ามาอีกที่ผมนำเรียนว่าทางอสมเนี่ยเขาก็จะเฝ้าตรวจดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ เรื่องการแพร่ระบาดของ โคโรนา 2019 โดยเฉพาะก็จะแจ้งเบาะแสก็จะมองเห็นว่าความผิดปกติของคนที่เข้ามาเนี่ยมีใครบ้างก็เป็นชุมชนของเขาอยู่แล้ว
ส่วนพลตรีอดุลบุญธรรมเจริญผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเดินทางไปที่หน่วยประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเป็นจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะเรียกหน่วยงานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้องประชุมมอบนโยบายมาตรการพิทักษ์พลของกองทัพมานำมาใช้ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยกำหนดให้กำลังพลปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดลดการแพร่กระจายเชื้อโดยเฉพาะมาตรการป้องกันแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายและกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เข้มงวดสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาในช่วงของการปฏิบัติหน้าที่รักษาระยะห่างสั่งการเข้มให้กำลังพลในพื้นที่ชายแดนเพิ่มการลาดตระเวนตลอดแนวชายแดน 5 จังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ และตั้งจุดตรวจตามช่องทางธรรมชาติโดยให้ประสานกับทหารฝ่ายกัมพูชาอย่างใกล้ชิดผ่านทั้งช่องทาง LINE และช่องทาง VTC ค่ะร่วมกันลาดตระเวนแบบคู่ขนานป้องกันปัญหาแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้ามาเมืองอย่างผิดกฎหมาย ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนก็ให้ดูแลกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนโดยผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 5 จังหวัดที่อยู่ในพื้นที่อีสานตอนล่างได้ส่งรายชื่อและจัดลำดับความเร่งด่วนของกองกำลังป้องกันชายแดนเอาไว้เรียบร้อยแล้วถ้าหากได้รับวัคซีนมาอย่างเพียงพอก็จะเร่งฉีดให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนได้ทันทีเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากค่ะ ขณะที่การสกัดกั้นขบวนการลักลอบค้ายาเสพติดตามแนวชายแดนนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังคงปฏิบัติการกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดค่ะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 5 กองกำลังผาเมืองได้เปิดฉากยิงประทะกับขบวนการลำเลียงค้ายาเสพติดในพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็จับกุมคนร้ายได้1คนพร้อมกับของกลางเป็นยาเสพติดจำนวนมาก กำลังพลจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 5 กองกำลังผาเมืองได้ตรวจยึดยาบ้าจำนวน 144,132 เม็ดพร้อมกับไอซ์น้ำหนัก 1.95 กิโลกรัม มีเฮโรอีนอีกน้ำหนักประมาณ 285 กรัม อาวุธปืนลูกซองยาว 1 กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนและระเบิดมืออีก 1 ลูกหลังจากมีการยิงปะทะกับขบวนการลำเลียงยาเสพติด ช่วงที่มีการลาดตระเวนเฝ้าระวังบริเวณช่องทางหนองกะลางตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ไปตรวจพบชายฉกรรจ์ต้องสงสัย2คนพกอาวุธปืนพร้อมสะพายเป้เดินลัดล้ออยู่ตามชายป่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็แจ้งให้หยุดเพื่อขอตรวจค้นแต่กลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มนี้นะคะเขาใช้อาวุธยิงใส่เจ้าหน้าที่จึงเกิดการปะทะกันประมาณ3นาทีค่ะหลังจากเสียงปืนสงบลงนะคะเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้1คนอีกคนนึงวิ่งหลบหนีไปได้แต่ว่าฝั่งของเจ้าหน้าที่เนี่ยปลอดภัยทุกนาย สำหรับการลาดตระเวนในครั้งนี้ก็เป็นไปตามมาตรการสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนของกองทัพบกทางกองกำลังผาเมืองได้ยึดถือและปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องเพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ ช่วงนี้ยังมีปัญหาภัยแล้งทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะกองทัพบกก็ยังคงเข้าไปช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเป็นการแจกจ่ายน้ำไปซ่อมแซมบ้านค่ะส่วนทหารชายแดนนะคะก็ยังลงพื้นที่ไปลาดตระเวนในจุดต่างๆเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายค่ะ พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกบอกว่าทางกองทัพบกยังคงดำรงความต่อเนื่องในการช่วยเหลือประชาชนในมิติต่างๆภายใต้การระบาดของโควิด -19 ซึ่งปัจจุบันได้มีการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายภายใต้โครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งแจกจ่ายน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ประสบกับภัยแล้งตามพื้นที่ต่างๆตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 มาจนถึงปัจจุบัน ก็แจกจ่ายน้ำไปทั้งหมด 4,130,000 ลิตร ครอบคลุมพื้นที่ 34 จังหวัด กองทัพบกก็ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งด้วยนะคะ อย่างกลุ่มคนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารยากต่อการเข้าถึงในลักษณะการไปเติมน้ำในที่เก็บน้ำชุมชน ถ้าหากได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้งค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่หน่วยทหารใกล้บ้านท่าน หรือว่าติดต่อศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกองทัพบกที่หมายเลขโทรศัพท์ 022977648 ค่ะ ส่วนการซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน เป็นกลุ่มของผู้ยากไร้ไม่มีที่อยู่อาศัย แล้วก็ประสบกับวาตภัยในพื้นที่ต่างๆนะคะ ได้ใช้ทหารชุดช่างกองทัพบกเข้าไปดำเนินการ ภายใต้โครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจตั้งแต่ปี 2561 โดยได้รับการสนับสนุนวัสดุก่อสร้างจากภาคเอกชน ล่าสุดกองทัพบกก็ส่งมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ตามชุมชนต่างๆ ไปแล้ว 277 หลัง รอส่งมอบอีก 10 หลัง อยู่ระหว่างดำเนินการอีก 81 หลังค่ะ แล้วก็มีการไปสร้างสวนหย่อม 27 แห่งเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน ให้ประชาชนมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนอกจากนี้ทางกองทัพบกก็ยังไปช่วยซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ประสบวาตภัยอยู่ในจังหวัดต่างๆนะคะ ทั้งอุบลราชธานี นครพนม อุดรธานี ศรีสะเกษ พิษณุโลก เชียงรายค่ะ แล้วเสร็จไป 1,750 หลัง อยู่ระหว่างดำเนินการอีก 277 หลัง เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติต่อไป ส่วนในห้วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาไปดูภาพรวมการทำงานในพื้นที่ชายแดน กองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกค่ะสามารถจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายได้ 218 ครั้ง ผู้กระทำความผิดมี 1,134 คน มีทั้งคนไทย เมียนมา ลาว เวียดนาม จีน มาเลเซีย และผู้นำพาที่เป็นชาวไทย นอกจากนี้กองกำลังชายแดนก็ไปตรวจพบการกระทำผิดตามพรบยาเสพติดถึง 125 ครั้ง จับกุมผู้กระทำความผิดได้ 127 คน ยึดยาบ้าได้ 27 ล้านเม็ด 27 มียาไอซ์อีก 652 กิโลกรัม กัญชาอีกกว่า 2,000 กิโลกรัม พืชกระท่อมอีก 1,400 กิโลกรัม มีเฮโรอีนอีก 60 กรัม มีฝิ่นแล้วก็เคตามีนรวมอยู่ด้วยค่ะ วันนี้นะคะพี่รับคาบข่าววันนี้นะคะ เราจะพาไปดูเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ ติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าวโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
ในช่วงนี้นะครับก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับกองทัพบกนะครับก็ได้ความช่วยเหลือนะครับจากสถานการณ์พายุฤดูร้อนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าการซ่อมแซมบ้านนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปติดตามการช่วยเหลือประชาชนของทหารครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงหน้าแล้งนี้หลายพื้นที่ในประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับผลกระทบจากปัญหาพายุฤดูร้อน ที่ทำให้บ้านเรือนของประชาชน ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากครับ รวมถึงปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ทหารยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชน บูรณาการกับทุกภาคส่วน ในการเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนครับ
ค่ะกองทัพบกจึงได้จัดกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยออกซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากพายุพัดถล่มพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคค่ะโดยเฉพาะบ้านเรือนของประชาชนหลายหลังค่ะที่ถูกลมพายุพัดถล่มหลังคาปลิวหายนะคะพร้อมกับแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เฝ้าระวังหมั่นตรวจสอบดูแลอาคารบ้านเรือนให้มีความมั่นคงแข็งแรงเนื่องจากช่วงนี้นะคะสภาพอากาศแปรปรวนและก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดพายุพัดถล่มซ้ำอีกต่อเนื่องค่ะ
นอกจากนี้ครับปัญหาภัยแล้งกองทัพบกยังคงเร่งให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ออกแจกจ่ายน้ำช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งโดยหน่วยทหารได้ออกแจกจ่ายและนำน้ำไปใส่ในระบบประปาประจำหมู่บ้านและถังใส่น้ำตามบ้านเรือนประชาชน โดยได้ร่วมกันระดมสรรพกำลังของแต่ละหน่วยงานทุกภาคส่วนเตรียมความพร้อมการให้ความช่วยเหลือซึ่งเป็นนโยบายที่กองทัพบกให้ความสำคัญเป็นอย่างมากครับ
ค่ะสำหรับประชาชนที่ประสบภัยพิบัติต่างๆนะคะไม่ว่าจะพายุหรือภัยแล้งค่ะสามารถขอความช่วยเหลือได้จากหน่วยทหารใกล้บ้านทั่วประเทศนะคะ24ชั่วโมงค่ะผ่านทางสายด่วนศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกดังนี้ค่ะส่วนกลางนะคะ 02-297-7648-9 ค่ะภาคกลางอีกเช่นเดียวกันค่ะ 02-280-3977 ภาคอีสานค่ะ 044-245-946 ภาคเหนือค่ะ 055-242-859 และภาคใต้ค่ะ 075-383-405 ค่ะ
ไม่ว่าภัยพิบัติจะเกิดที่ใดหรือมีความรุนแรงขนาดไหนกองทัพบกพร้อมที่จะช่วยเหลือและเคียงข้างประชาชนตลอดไปครับ
ค่ะเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะเป็นความสำคัญเร่งด่วนของทหารของเราค่ะพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นนะคะเราก็เร่งไปซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในทันทีค่ะ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสวันนี้รายการพิราบคาบข่าวก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม้ว่าปริมาณโลหิตสำรองณขณะนี้เนี่ยยังพอที่จะใช้การได้หลังจากที่ประสบกับภาวะขาดแคลนในช่วงที่ผ่านมานะคะ โครงการกองทัพไทยร่วมบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด -19 ค่ะ ไปดูยอดสะสมล่าสุดนะคะ ตอนนี้ก็มีมากกว่า 22 ล้าน7แสนซีซีแล้วค่ะ ภาพรวมการบริจาคโลหิตของกองบัญชาการกองทัพไทยตามโครงการกองทัพไทยร่วมบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด -19 ก็มีกำลังพลของทุกเหล่าทัพร่วมบริจาคแล้วจำนวน 55,449 นายทำให้มีปริมาณโลหิตสะสม 22,727,650 ซีซี ไปดูแต่ละส่วนกันนะคะจากกองบัญชาการกองทัพไทย 2,093,650 ซีซีกองทัพบก 12,937,909 ซีซีกองทัพเรือ 4,166,660 ซีซีกองทัพอากาศ 3,530,250 ซีซีค่ะซึ่งโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด -19 นั้นเพื่อเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคมและมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองหลังจากช่วงที่ผ่านมาการระบาดของโควิด -19 ได้ส่งผลให้การบริจาคโลหิตของประชาชนลดลงเนื่องจากว่ามีความกังวลในการเดินทางออกจากที่พักอาศัยแล้วก็มีการงดจัดกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดตามมาตรฐานสากลด้วยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะกับ We Are Soldiers วันนี้ค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วรายการถัดไปติดตามข่าวในพระราชสำนักสวัสดีค่ะ